ป้าด
เฮ้ย
ยูทูบเบอร์ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเออ
ป้าคือแต่งตัวคือผู้สาวแท้แม่แก้มมาลูก บู
ให้เกียรติสาวฉันหน่อยฉันแม่
แก้มสาวก็ลูก
เออ
อ้าวว่าจะทัน
เอ้า
แม่ที่มีสีซิลิโคนอยู่
โอ้
ยจะไม่ได้มาดอก
โอ้ยเอาไว้
ขี้เยี่ยวเกาะขี้เยี่ยวเกาะ
เขาใส่ซิลิโคนนุ่ม
สีอันใดก่อนนะสีอันไหน
โบท็อก
โบท็อกฟิลเลอร์
ซิลิโคน
คนที่ได้ขูดออกไปแล้ว ไม่เห็นก่อนนะก็
มันจะได้เปล่า
แม่แก้ม
นี่อยาก
กิน
กินของโมที
อยากกินอ่ะ
ลุกขึ้นไทยเอาแต่คลิปดนตรีมาพักมาพร
ไปนอนในวัดอันมันสตาร์ทรถมันโดนปวดถอดเทียงมันรีบตนรถเลยตื่นมา
ขึ้นแม่
โอ้ย
กินแรกของมือเลย
หนุ่มสาวนั่นอันนั้นยังทิพหลอดกับโอ้ย
ขอเนี่ย
ก็แม่ว่ามีมันลงห่วงมาแล้ว
4-5 ใช่ไหม
เออผ้าออกก็เปียมันคือคนหนาท้องมันคือบ่มี
จากที่จะคุณมาพา
เข้าไปหนู
แม่พาปะ
แม่ยังเหลือน้องอีกอยู่ด้วยเนี่ย
เว้ยมันขี้โพ
แสดงว่าแม่มีน้องแม่บ่ไปออก
ขี้โพ
ผู้หญิงหรือผู้ชายจับดู
กระเทย
พ่อเพิ่นมาบกจักเถื่อเนาะ
นั่นว่า
แม่เคยกินสุกี้บกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุกี้ยังเกาะ
เพิ่นว่าภาษาอังกฤษนั่นนะ
แบบไหน
ซุกี้เพิ่นว่าบัดนี้อันแม่ฮักก็ถามว่าซุกี้น้ำหรือว่าสุกี้แห้งซุกี้โบกเพิ่นว่าเมื่อยน้ำซุกี้โบก
โอ้
สุกี้บก
นั่งเกี่ยวภาษาอังกฤษนะว่าบ่ได้นะบัดนี้ซุกี้โบกเพิ่นว่า
มันไม่น่ามันก็อยู่บนบกเนาะถือได้ล่ะ
แม่ฮัก
เห็นปะ
น้ำตา
เออถือมันไม่น่ามันก็อยู่บนบกตัว
เพื่อดาบขึ้นสากก็แต่งเข้าเวลา
แต่
มาได้ก่อน
เออว่าไว้เด็กก่อยเดี๋ยวพ่อกันใช้พูด
แล้วมือแรกเอามาอีกมือแรก
เอาคำอื่นเด้อ
เออ
เอาคำบ่เอาคำเก่า
เออเอาข้าวอื่น
นั่นหาแต่แนวเวลาถึงหัวเขาก็หัวทุกคนตลาดแม่
ผู้ปอสั่งมาดิ
อ้าว
ว้ายว้าย
แต่งคำเวลาว่า ตั้งแต่มื้อที่ว่าฮัดลำเรื่องแล้วผู้ใดนี่ล่ะว่าสิแต่งคำให้ลาเว้า
ปอตัวกูปอมาสิแต่
แต่บ่มีคนแต่งคำให้ลาเว้า
ปอเลยปอ
อ้าวฉันบ่รู้เลย เพคะ
แล้วเมื่อวาน
ให้เกิดเป็นอย่างก่อน
สิบ่เกิดเพคะ
บอกไพ่บอกมันผมก็บอกเอง
บอกการใช้
ผมมีในโค้ดคือกัน
เอออันเมื่อนี้คือว่าไง
โมโหคือกัน
จะไปเกิดเป็นอย่างวันนี้มันนี่เอาตอบถามเอาลองตอบมึงดูลองแต่งมึงดูเอา
นางฟ้า
แต่งเองเอา
สิบอกว่านางฟ้าอุ๋งอิง
เออ
มือนี้นางฟ้าอุ๋งอิง เจ้าอยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
ไปจ้า
เจ้าอยากไปเกิดเป็นอีหยัง
นางฟ้าจ้ะ
เอา
ก็ต้องเว้าเด้ พระองค์เพคะเหมือนฉันบ่ไปเกิดเพคะมาสิเลย
เออเพราะว่าบ๊อบฉันเป็นนักฟ้าห้ามเราค่ะเออ
พระองค์เพคะม่อมฉันสิบ่ไปเกิดเพคะมาสิเลย
เออ
อยู่บนสวงสวรรค์กับอันองค์อินนี่ละว่าจังสี่จำได้เด้อจำได้เด้อ
เจ้าอยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
บอจ้า
บ่จ้า ที่อยู่ผานบอกกันใช้จ้ะ
เออแบบนี้ได้
เพราะเขาบ่แมนพอการใช่ดิ
อยู่ในเรื่องบ่ได้ซื้อการใช่เลย
เอ้าก็แค่โบนแม่เฮา
แม่นพอกันใช้อยู่ข้างล่างพอขึ้นไปเพิ่นเป็น
เป็นองค์อินเด้
พอขึ้นไปทางเพิ่ม
องค์อินท่า องค์อินท่า
อินทาธิราช
องค์อินท่าธิราชเจ้าคุณเด้
ลาซื้อหยังจ้ะ
คือน้ำว่าอุ้งอิง
นักฟ้าองค์อิงเด้
ฟ้าอิงเนี่ย
ซื้ออุ้งอิง
เอาเดี๋ยวจะสอบกันเดี๋ยวจะสอบกันบนเวทีเฮ้า
เอาเด้อดี
เออเอา
เด้อ
เดี๋ยว
หัวขวัญอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปถ่ายคลิปเด้อ
นางอยากอายอยู่
อุ๊ยแต่ว่าเมื่อวานเป็นตาอายแห้งได
เออมื้อนี้ก็เปลี่ยนเพลงบทใหม่โลก
แล้วถามว่าหลับบ่หูจักซื้อเราละหานั่นน่ะพอกันใช่ล่ะคือแต่เราก็ได้ว่าว่าพอกันใช่
พระองค์อินทาธิราช
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเอาขอบคุณด้วยนะจ๊ะครับ
ป้าดกางเกงแม่ แม่ป้าดไปซื้อร้านใดนะจ๊ะ
ผู้หญิงเพิ่งกางเกง
ป้าด
ลาชุบได้
เจ้าพัด เจ้าพัดไปซื้อใส่บ้านอ่ะ
แจ็คแล้ว
เล่าเห็นอีลาซิมาแล้วก็เลยบอกว่า อีลาเอ้ย ให้พ่อนำเงินแค่20,000ถ้าพ่อนำเงินได้มืออีลามาแสดงอยู่โบกสีที่พ่อจะไม่1,000มันขนลุกอยู่หน่อยๆแล้วก็นำเงินได้เมื่อวานนี่20,000นำอยู่5-6 เดือนนี่ พ่ออุบลเด้อพ่ออุบลเราเป็นผู้รับเหมา มันเป็นตะขนลุกอยู่บ่แม่หน่อย เพราะว่านํเงิน20,000อยู่5-6 เดือนบ่ได้
หลายๆเด้อจ้าให้ปังๆเด้อจ้าเด้อ
สาธุแทน ขอบคุณแทนพ่อแล้วนะ เราอธิษฐานกับพี่ลา ผมจนขนหัวลุกแหม เงิน 20,000 ลาวนำอยู่ 5-6 เดือนบ่ได้ พอทีนี้ลาวเห็นบุ๊กงาน ลาวก็เลยบอกว่า อีหล่า พ่อนำเงินเลยเด้อ 20,000 นี่ คันนำได้พ่อจะให้อีหล่า 1,000 ลาวนำได้มื้อวานนี่ เงิน 20,000 บ่น่าเชื่อ มันก็เป็นตาเชื่อ
ชื่อหยังล่ะ
ลาวบ่บอกชื่อ ลาวบอกพ่ออุบล คนพิบูลมังสาหาร อ้าว ลาวนำเงินได้ก็ดีแล้วล่ะเนาะ 20,000 เอามาให้แล้วเด้ออ้ายเด้อ นี่ มาให้ฮอดแล้วนะครับ ขออนุญาตบอสโจเด้อ
ไปซาวเช็คซะก่อน
มาหลังเวที เอา
เช็คซาวด์ก่อนครับ
ซาวด์เช็คก่อน
มันสิ
มาส่งให้เรียบร้อย
ยูทูบเบอร์ประชุมเด้อจังหน่อย ยูทูบเบอร์จะเป็นยูทูบเบอร์บ่
บ่ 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 บ่
เออ ถือกล้องได้หมด
มีหลักฐานแล้ว
เ
จ้าก็ถือกล้องแม่ใหญ่
มันฝากถือ
มีหลักฐานแล้ว
เข้ากลุ่มแล้วมื้อนี้ยูทูบเบอร์
แม่ไปขอเขาคนเดียว
ยังเกาะ ยังเกาะ
แม่ แม่อยากให้ไปซาวด์เช็คซะก่อน ไปซาวด์เช็คซะก่อน มันสิดันขึ้นมาแล้วมันสิไปเอิบอยู่เทิงนั่นอีก
มันเหมือนมันบ่มีแฮงร้องเพลง
เย้
สิเอิบ ร้องซะก่อน ลงมาจะกินนะ ไม่ใช่
ลูกชิ้นก็ได้
ลูกชิ้นอีกแล้ว อาหารหลักประจำทุกวันคือลูกชิ้น
เออ
ถ้าซื้อมาเกินสามไม้น่าจะไม่หมด เพราะว่าจะกินแค่ไม้เดียว เออ เพราะนั้นเวลาซื้อต้องซื้อไม้เดียว จำไว้ ไม้เดียว เพราะว่านางกินได้แค่ไม้เดียว
ตอนนั้นโน้น
เออ
เพื่อแม่ เพื่อ
แม่ แม่ไปซื้อหยังแซ่บๆ แม่หล่ากินในเด้อ ซื้อมาหลายๆ แน่ เพิ่นว่า ซื้อมาเทื่อละ 10 ไม้ กินได้ไม้เดียว
ทางมาบอกแม่ซื้อแนวกินไว้ถ่าอย่างดีเตี้ย
แม่ซื้อมาโลด เพิ่นว่าซื้อมาเต็มหนึ่ง มาฮอดบ่กินพอคำ
ลงเบิดเรานี่เหลือพอ 30 โลบ่นี่
ว่าแต่เจ้าของอ้วน
เอ้ย บ่อ้วนเลย น้อยลงบักคักเลย
เนาะ ว่าแต่เจ้าของอ้วน เนี่ยอ้วนนะเปีย
ฮอดอยู่บ่ ฮอดอยู่บ่ 433
เป็นสาว กำลัง
เออ ฮอด
คุณน่ะ เอาผิวมาเทียมเฮา
จักหน่อยบ่
บ่สูงค่ะ
แต่ว่าน้อยลง
เดี๋ยวใส่รองเท้าแม่แก้มแล้วมึง
ท้องหายแล้วยัง
บ่ทันหาย มันจะย่นลงคือเก่า แฮงย่นลง
ก็ย่นลงนะ
คือแม่หน่อยเลยนี่กำลังย่นลง
โอ้ย
อันนี้มันบ่ลงแล้ว เพราะว่าผ้ามันแล่นถึงล่างเทิง มันบ่ได้อยู่ไฟอะนะ
ใส่ติ่ง
ติ่งอยู่ข้างซ้าย
ข้างขวา
ขวา
ข้างขวา ข้างขวา
ตับ
ตับทางไหน
ตับ
นี่ ติ่งมันอยู่ตรงนี้
ตับอยู่ข้างซ้ายบ่
โอ้ย มันบ่ฮู้ มันเป็นนักวิจัย บ่แม่นแพทย์ ต้องไปถามแพทย์
อันสันหลัง
เอ้า ก็เป็นหมอเด้ หมอลำ
สุกี้โบก
สุกี้โบก เออ
สุกี้โบก
จะได้จังคือพ่อ
แม่บีนั่งอยู่ไสอะ
นี่ลูกอยู่หลังเต็นท์นี่ล่ะ อยู่ข้างเต็นท์
แม่หนูนั่งเลยนะแม่บี
สุกี้บก ว่าสุกี้บก
แล้วคือว่าหิว
หิวอยู่ แต่ว่า
บ่ทันให้กินเลยจ้ะ
อยากให้ซาวเซ็กซะก่อน เพิ่นสิซาวยัง
เพิ่นคือบ่ทันได้สู้ได้ซี
ฮะ โอ้ กินได้ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อข้าวแล้ว
ผู้ที่ทำโซ่ไป
โซ่แอมลูก
โซ่หล่าล่ะ
บ่ต้องซ้อม คือมีเสียงแล้วก็แม่จับใส่เลย
เออ จับ
เอา คือว่าจังซั่น
รุ่นนี้มืออาชีพ
คือว่าจังซั่น
มืออาชีพเหรอสาว แต่ว่าเพลงให้ซ้อมเต้ย เคลียร์ไปคะ
เออ นั่น
เพิ่นสั่งเข้ามาเองเด้ อันหนูจะซ้อมเด้อ อันเพลงที่แม่ส่งให้
เออ
บ่ทันท่องดอกปานนี้
โอ้ย เว้ย
ว่านางเต้ยเพลงอันนี้ม่วนนี่เมื่อคืนเซ็กซ่า
เต้ยอยู่แม่นบ่จ๊ะ
บ่ บ่ได้เต้ย ช่วงเต้ย แต่ว่านางเซ็กซ่าเมื่อคืน
นางเซ็กซ่า
อ๋อ โอ้ย เพิ่นซ้อมอยู่ตั้งว่าหลายมื้อ
แม่น
เพิ่นซ้อม เอ้ย เพิ่นซ้อมตั้งว่าหลายรอบ มื้อที่หยุดน่ะ
เพิ่นก็เลยว่า อัน แม่หนูอยาก
ซ้อมอยู่ตั้งว่าเป็น
นั่นล่ะนะว่าแม่หนูอยากซ้อม หลายชั่วโมง ตะละบุ่มบุ่มบุ่มว่าซั่น เพลงหยังว่าซั่นซั่นดอก อันเพลงอันแม่นไหลไปไหลไปแล้ว
เออ
เพิ่นว่าตะละบุ่มบุ่มบุ่ม เดี๋ยวสิเอาใส่คอนเสิร์ตให้นางล่ะ เพราะว่าอีกเพลงหนึ่งอ่ะ ชมพู่ร้องแล้วนะคะ
เราซ้อมตั้งว่า ซ้อมโดนอ่ะ ซ้อมตั้งว่าหลายชั่วโมง มื้อนั้นน่ะ เปิดเครื่องเสียงแล้วก็ซ้อม
แต่ว่าก่อนเต้ยนางก็ซ้อมใหม่เด้ ไม่เคยร้องค่ะ บอกเลย ก่อนนี้ไม่เคย นางไม่เคยร้อง แล้วนางส่งไปให้นางสี่เพลง นางเลือกมาสองเพลง คือเพลงนี้ แล้วก็อีกเพลงนี้
มื้อนี้เปลี่ยนโชว์ใหม่แม่นบ่จ๊ะ
เปลี่ยนเพลงค่ะ
เปลี่ยนเพลงแม่นบ่ โอ้ เว้าผิด เปลี่ยนเพลงใหม่
ก่อนเต้ยนางก็ซ้อมอยู่ ม่วน เพลงนี้ม่วน โอ้ย ฟังจักหน่อยก่อนจะว่าเฮาโม้
เว้ย
ก่อนไม่มาแล้ว
ก่อนไม่
ปู่ล่ะ เมื่อกี้ปู่อยู่ไหน
นางจะร้องเพลงนี้
เพิ่นตั้งใจบักคักเพลงเนี่ย
นางจะร้องเพลงนี้ นางเป็นคนเลือกเองนะ เราส่งไปให้สี่เพลงนะ
อย่า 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 อย่า
ยังไม่มีใครเต้ยนะ
ได้ครับ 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 ไอคิวจะไปขึ้นเวที
เอาแต่ตอนนั้นยังต้องเกินเด้ ตอนลำเลย
เอาลำเลย
วันไหนขึ้นเครื่องบิน บินแล้วไปจากเมืองไทย
เพราะโน้ตก็มีอยู่แล้ว
ใช่ โน้ตเรามีอยู่แล้วค่ะ
บินไปใส่
เพลงยังไง เพราะว่ามันสไตล์เดียวกันกับอันเพลงอันแม่ฮันนี่
ใช่
มันเป็นลำเพลินแม่ลูก
แม่ มันเป็นลำเพลิน
ให้ไป 5 อาทิตย์หนึ่ง